ในเวลาที่ทารกนั้นคลอด ดวงจันทร์กำลังโคจรผ่านกลุ่มดาวโจร อาวุธต่างๆ ในพระนครมีประกายแสงโพลงขึ้น แม้มงคลกุตตาวงศ์พระแสงหอกและพระแสงดาบของพระราชา ซึ่งวางอยู่ใกล้ที่บรรทมก็เป็นประกายแสงขึ้นเช่นเดียวกัน พราหมณ์ปุโรหิตออกไปยืนกลางแจ้ง มองดูดาวฤกษ์ทราบว่า บุตรของตนเกิดฤกษ์โจร จึงไปเฝ้าพระราชาในวันรุ่งขึ้น กราบทูลถามว่า เทวะ เมื่อคืนนี้พระองค์บรรทมเป็นสุขดีดอกหรือพะยะค่ะ พระราชาตรัสถามว่า ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าจะนอนเป็นสุขได้อย่างไร ในเมื่อมังคลาวุธเป็นประกายแสงขึ้น อันตรายแห่งราชสมบัติ หรือไม่ก็ชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่ง คงจะมีเป็นแน่ พราหมณ์ปุโรหิตทูลตอบว่า อย่ากลัวเลยพะยะค่ะ อาวุธที่โพลงแสงขึ้นนั้น เป็นด้วยอานุภาพแห่งบุตรที่เกิดใหม่ของข้าพระองค์เท่านั้น